สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura ของเรานะคะ วันนี้บ้านพี่แตงกวาเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาตั้งแต่บ่ายเลยนะคะ มีโอกาสจะเทลงมาตลอดเลย และไหนๆก็จะเปียกแล้ว ลงน้ำกันเลยดีกว่า เพราะว่ามันมีความลับบางอย่างอยู่ใต้น้ำค่ะ พี่เคยบอกใช่ไหมคะว่าอยากให้เขาอัปเดตกุ้งหอยปูปลาในทะเลมากเลย และตรงแนวปะการังชายฝั่งนี่แหละค่ะที่เป็นความลับ ไม่รู้ใครเคยสังเกตบ้าง ว่ามันมีปลานีโม่อยู่2ตัว มาซูมให้ดูใกล้ๆ2ตัวนี้เลยค่ะ แต่น่าเสียดายที่ว่ายน้ำไม่ได้ เนี่ยเหมือนเป็นแค่พ็อปจำลองเพื่อความสวยงามค่ะ แต่ก็ถือว่าเต้านีโม่เนี่ยเขาน่ารักอยู่ค่ะ มาเป็นคู่กันเลย2ตัว และจากที่สำรวจดูก็มีแค่2ตัวนี้ค่ะ ตรงอื่นก็ไม่มีแล้ว ตรงอื่นมันก็จะเป็นแนวปะการังสาหร่าย ส่วนตามพื้นทรายเนี่ยก็จะมีแค่เม่นทะเลแล้วก็พวกปลาดาว โอเคค่ะ นึกไปแล้วก็อยากให้เมืองใต้บาดาลเนี่ยเขาเปิดให้เราเข้าไปเร็วๆเหมือนกันเนาะ จะได้ทำการ์ตูนหรือละครเกี่ยวกับนางเงือกได้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ สำหรับค่ำวันนี้มีตอนเดียวจบให้1เรื่องค่ะ เป็นการรีเมคลูกแก้ววิเศษในแบบฉบับใหม่ อย่าลืมร่วมกัน support ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย